สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกท่านทุกนายนะครับ มาวันนี้มานอกเรื่องนิดนึงนะครับพอดี เพื่อนสมาชิกเขา สงสัยเรื่องไอ้นี่นะครับ เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ วันนี้ก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็ เกี่ยวกับเรื่องไมโครเวฟนะครับเครื่องใช้ไมโครเวฟของเพื่อนสมาชิกเขาบอกว่าอยากรู้วิธีการเช็คไมโครเวฟนะครับเขาบอกว่า เปลี่ยนหัวแล้วมันก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายนะครับประมาณนั้นนะครับ อยากรู้ว่าหม้อแปลงมันทำงานยังไงนะครับหม้อแปลงไมโครเวฟนะครับ transformer ของไมโครเวฟมันทำงานยังไงนะครับ ก็พอดีเขาให้มานะครับ ให้มาเดี๋ยวผมก็บอกว่าช่วยทำให้ดูหน่อยครับช่างเล็กแม่นอกเรื่องกันนะห้ามว่ากันนะครับเพื่อนๆบางทีเกี่ยวกับรถอันนี้มาที่เรื่องไฟฟ้า เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับ งูงูปลาปลา <laughs> ครูพักลักจำอะไรประมาณนั้นนะครับ สมัยก่อนเรียนอยู่สำนักเส้าหลิมอะไรก็ว่าไปนะครับ <laughs> นะครับ มั่วไปเรื่อยไปผมก็ชอบมั่วอย่างเงี้ยนะครับ มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็มามั่วไปก็มาบอกเพื่อนๆนะครับพอดีก็ไปดู งานบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก็พอรู้แล้วครับ พอรู้ไม่รู้ไม่เก่งนะครับ ผมก็ไม่เก่งก็มั่วๆไปนะครับ <laughs> เนี่ยก็ได้ตัวหม้อแปลงไมโครเวฟมาตัวนี้นะครับ นี่หม้อแปลงไมโครเวฟนะครับนี่เขาให้มาเขาบอกว่า ช่างเล็กนะช่วยทำให้ดูหน่อยนะครับ อยากรู้เรื่องหม้อแปลงไมโครเวฟว่า มันทำงานยังไงนะครับ มันทำงานยังไง ไฟมันออกเยอะไหมนะครับเห็นเขาบอกไฟมันออกเป็นพันโวลต์นะผมวัดดูมีแค่3โวลต์เองนะครับเขาบอกไม่น่ากลัวเลยเขาบอกว่าน่ากลัวน่ากลัวเขาบอก วัดไงก็มีแค่3โวลต์นะครับอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ หลักการวัดมันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับหม้อแปลงไมโครเวฟอ่ะมันจริงๆแล้วตัวหม้อแปลงมันจะมี ที่มันออกมา2เส้นนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กมี connector ต่างหากอยู่หลายชุดนะครับ ก็ของมันก็มันจะมีขด primary นะครับหม้อแปลงเขาเรียก transformer จะมี primary นะครับ ชุด primary อยู่1ชุด แล้วก็ secondary 2ชุดนะครับ secondary ก็คือขาออกนั่นเองนะครับ ตัว พวกอะไรอะตัว E อะไรพวกนี้พวกหม้อแปลงก็จะมีลวดตัว E ตัวอะไรเขาเรียกอะไรผมก็ไม่ค่อยเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <laughs> มั่วไปเรื่อยไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มี secondary primary นะครับ ก็ ไฟเข้า 220 โวลต์นะครับ ก็ออกมาก็ชุดอีกชุดหนึ่งก็จะไปขับไส้หลอดนะครับไส้หลอด หลอด magnetron นะมักไม่เรียกหลอด magnetron นะ magnetron ก็จะมี 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์ชุดหนึ่งประมาณ 3 โวลต์ 4 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงประมาณ 3-4 โวลต์นะขับไส้หลอดประมาณ 3 โวลต์ 3.5 3.2 อะไรก็แล้วแต่บางรุ่นเขาออกมานะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มานี่เป็น 700 วัตต์นะครับ700 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประมาณกลางไม่ใหญ่มากนะครับแปลง 700 วัตต์ ไฟเข้า 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิร์ตซ์ 50 เฮิร์ตซ์ก็เป็นไฟ AC บ้านเรานะครับบางคนบอกโอ้ยช่างเล็กรู้แต่เรื่องไฟฟ้ารถยนต์หรือเปล่าพวกอิเล็กทรอนิกส์รู้ไหมก็ มั่วไปเรื่อยนะ <laughs> พอได้นะครับพอได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเขียนหลัก วงจรในหม้อแปลงให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะพันชุดกี่ชุดชุดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะสลับกล้องนิดนึงสลับมาแล้วนะครับเนี่ยนะหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ เนี่ยสังเกตไหมครับว่า เขาจะมีไฟออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ขาออกเขานะครับเนี่ยชุดนี้นะครับขาออกเห็นไหมครับในขาออกเนี่ยอันนี้ก็เป็น input นะครับ input ก็คือชุด primary นะครับชุดล่างนี่นะครับขดลวดเส้นใหญ่ๆเห็นไหมครับเนี่ยขดลวดเส้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเป็นชุด primary นะครับตัวนี้ชุดไฟนี้220 เข้านะครับเวลาเช็คไฟก็คือเช็คจากตรงนี้นะครับเวลา จะหมุนเป็นรุ่นหมุนหรือรุ่นกดแล้วแต่นะเวลาเขาสตาร์ทปั๊บเนี่ยเช็คไฟที่เนี่ยมีไหมนะครับหรือว่าใช้หลอดไส้ก็ได้นะครับเอามาต่อตรงนี้เลยดึงปลั๊กออกมาจะมีปลั๊กสองตัวเนี่ยครับดึงออกมาแล้วก็เอาขั้วอะไรไปหนีบไว้แล้วก็พอกดปั๊บสตาร์ทปั๊บเนี่ยมีไฟ220หลอดสว่างก็ถือว่า ไฟมาแล้วนะครับหลักของมันก็คือไฟมาแค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับถ้าเกิดไฟไม่มาไปเช็คเบื้องต้นก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเอาไฟมาป้อนที่นี่ก็ได้นะครับ <laughs> ก็ทำงานเหมือนกันนะครับไฟก็ทำงานเหมือนกันถ้าไม่เสียนะครับถ้าหัว magnetron ไม่เสียก็สามารถใช้งานได้เลย วงจรประกอบต่างๆนะเขาก็เป็นแค่วงจร control นะครับ เอาจังหวะให้มันตัดร้อนกี่นาทีอะไรพวกนี้นะครับจริงๆเราก็ตั้งร้อนน้อยร้อนเร็วก็คือจุดตัวนี้ตัดน้อยตัดเร็วตัดช้าเท่านั้นเองนะไม่ใช่มีอย่างอื่นเลยเป็น timer อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือชุดไฟ 220 โวลต์ชุด primary นะครับชุดนี้ก็เป็นชุด secondary นะครับชุดเนี้ยที่กระเสียบกับหัวกับ magnetron เนี่ยชุดนี้เลยนะครับ ชุดสายไฟชุดนี้นะครับก็ไปเสียบกับหัว magnetron นะครับนี่แหละครับก็แล้วก็ไปต่อพวก capacitor อะไรพวกนี้นะครับไดโอดอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะส่วนตัวถังอันนี้เขาจะลงกาวนะครับตัวถังตรงนี้ต้องลงกาวตลอดนะครับ ถ้าลงกาวปั๊บพวกสังเกตไหมครับว่าไดโอดเขาก็จะลงกาวตัวหนึ่งนั่นเองครับพวกเพื่อเรียงกระแสเพราะว่าจริงๆแล้ว ไส้หลอดใช้เป็น AC นะครับแต่ว่าตัว ความถี่สูงนั้นใช้เป็น DC นะครับแปลง เป็นจาก 2,000 โวลต์เนี่ยนะตัวนี้นะออกมา 2,000 โวลต์ออกมาชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้จะมีขั้วหนึ่งเห็นไหมขั้วเดียวเดียวเนี่ยนะครับอีกขั้วหนึ่งไปไหนครับลงตัวถังนี่นะครับลงข้างในครับนี่ ให้ดูนะครับนี่เขาจะลงตรงนี้เห็นไหมเนี่ย จำหมุดตาไก่ไว้เนี่ยนะครับลงตรงนี้เลยนะครับนี่อัดไว้แน่นเลยนะครับเนี่ยกดไปฮะพอเป็นขวดเส้นเล็กๆเล็กๆละพันไว้เยอะมากนะครับน่าจะไม่รู้กี่พันรอบนะประมาณนั้นเพื่อจะได้ไฟสูงนะเขาเรียก high volt นั่นเอง high voltage นั่นเองประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าอันตรายด้วยครับยาโชคประมาณนั้นนะครับ ก็ทั้งหมดมี1ชุด2ชุด3ชุดนะครับบางคนไม่เห็นนะครับเอ๊ะนี่มันคืออะไรวัดตรงไหนก็ไม่ขึ้นมิเตอร์มาจับตรงไหนก็ไม่ขึ้นเลยนะครับไอ้ตรงนี้ขึ้น0โอห์มเลยนะครับช่วงนี้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันพันแค่3รอบเองตัวนี้นะครับเพื่อไปจุดไส้หลอดนั่นเองครับแต่หม้อแปลงตัวนี้ มันจะขดลวดเส้นใหญ่นะครับกินกระแสเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเสียบปลั๊กไว้บางคนเอาไปทำที่ชาร์จอะไรก็ทำได้นะครับไปตัดเส้นนี้ออกก็ได้นะครับทำที่ชาร์จก็ได้พันเข้าไปส่วนใหญ่ก็ถ้ากดรอบนึงก็ประมาณโวลต์นึงครับก็ใครอยากได้12โวลต์ก็พันไปนะครับตัดชุดนี้ออกนะครับแล้วก็เอาชุดล่างนี้ไว้นะครับก็พันออกไปก็ได้เลยพันรอบนึงละโวลต์รอบนึงโวลต์นึงหรือแต่เส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับอยากได้แอมป์เยอะๆก็เอาเส้นใหญ่ๆไปนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ แปลงไปสักผ่านไปสัก12รอบ13รอบก็ได้ประมาณ12โวลต์13โวลต์ประมาณนั้นใส่ไดโอดเข้าไปนะครับ rectify เข้าไปก็ออกมาชาร์จแบตได้แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วพอชาร์จก็จะร้อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ขดลวดค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับก็กินกระแสสูงนะครับตัวหม้อแปลงก็จะร้อนเร็วนิดนึงแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเดี๋ยวผมจะเขียนไดแกรมก่อนนะครับไดแกรม เขียนการทำงานของเขานิดนึงนะครับ ว่าหม้อแปลงเขาทำงานเขาเป็นขด2ชุดยังไงเขาทำงานยังไงนี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ2ชุดนี้นะครับ ไฟเข้านะเดี๋ยวผมจะเขียนไฟเข้าก่อนนะครับหม้อแปลงเขาจะออกเป็นรูปอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ220เข้านะครับวิ่งเข้ามานี่นะครับแล้วก็วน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 อยู่ข้างในนะครับ เนี่ยไม่รู้กี่รอบก็ไม่รู้นะก็ออกไปเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือ220โวลต์นะครับ AC นะครับ ไฟฟ้าบ้านเรานี่นะครับเข้าตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าตรงนี้ก็คือจุดนี้นะครับเนี่ยเข้า220นะครับ ตรงนี้นะครับออก220ส่วน <coughs> ไออีกชุดหนึ่งชุดเล็กๆนี่ฮะที่เขาวนอยู่นี่นะครับเขาก็จะออกมาอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้แล้วกันนะผมเขียนนี้นะ นี่ วนอยู่ประมาณ3รอบแล้วกันนะเนี่ยออกมาแค่นี้นะครับ นี่คือชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ ชุดที่เขาไปวนอยู่ข้างในเนี่ย3รอบประมาณ3รอบเขาจะออกมาตรงนี้เป็น AC เหมือนกันนะครับก็ประมาณตัวนี้ประมาณ3โวลต์ประมาณ3โวลต์นะ 3.2 3.1 อะไรก็แล้วแต่นะเอาประมาณ3โวลต์แล้วกันนะผมเอาประมาณ3โวลต์ตัวนี้ประมาณ3โวลต์เพื่อไปจุดแส้หลอดนะครับของแมกนีโตนะครับหลอดแมกนีตอนนะประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือชุดนึงแล้วนะและอีกชุดหนึ่งนะครับชุดใหญ่ๆนี่นะครับชุดเส้นใหญ่นี่เนี่ยชุดใหญ่ๆที่ว่าขวดลวดเยอะๆเนี่ยที่เขาลงกาวอย่างนี้ลงตัวถังนี่เห็นไหมครับเนี่ยลงตัวถังนี่นะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับวัดต้องมีโอห์มนะครับโอห์มอาจจะประมาณสัก500หรือ1,000โอห์มผมไม่แน่ใจนะต้องลองวัดกันดูนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะโอห์มต่ำอยู่นะครับเพราะโคลดเส้นใหญ่มากเลยนะครับตัว primary นะครับ secondary ก็จะโอห์มสูงชุดที่โวลต์สูงเนี่ยนะครับประมาณ1,000โวลต์เนี่ย 1,000 2,000 โวลต์อะไรประมาณนี้ตัวนี้ออก 2,000 โวลต์นะครับ 2,000 โวลต์ ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวจะก็มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับชุดใหญ่เลยนะครับชุดใหญ่ออกมา นี่นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะลงตัวถังลงกาวนี่นะครับ เนี่ยลงกาวชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งนี้ก็ออกมาแล้วนะครับนี่ ออกมาแล้ว นะตัวนี้ไปเท่าไหร่ครับ 2,000 โวลต์นะครับประมาณ 2,000 โวลต์ 2,000 V นะครับ AC นะครับ พวกนี้เป็น AC หมดเลยนะครับ แล้ววงจรเขาก็จะมีไดโอด rectify ผ่าน C ผ่านอะไรทีหนึ่งแยกมาอีกทีนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับตัวหนึ่งเขาจะลงกาวนะครับลงกาวที่นี่นะครับเนี่ยลงกาวที่ตัวถังนี่เส้นนี้ เขาจะมาครบวงจรที่กาวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแงะตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ต่อสายแล้วก็มาลองให้ดูเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากไปช็อตกับตัวถังนะครับนะครับตัวนี้ต้องวัดนะครับว่า เส้นนี้นะครับระหว่างเส้นนี้ เส้นนี้ชุด 2,000 โวลต์เนี่ยนะครับวัดกับตัวถังต้องขึ้นนะครับต้องขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับวัดกับตัวถังต้องมีโอห์มนะครับ โอห์มเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องมีนะครับต้องมีนะครับส่วนเส้นนี้ก็ต้องมีโอห์มเหมือนกันนะคู่นี้นะครับวัดนี้ต้องมีโอห์มนะครับก็จะโอห์มต่ำนิดนึงอาจจะประมาณ1โอห์มหรือว่าไม่ถึงโอห์มประมาณนั้นนะครับ0โอห์มด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันต่ำมากนะครับลดอยู่ประมาณ3รอบ4รอบเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยมันจะออกมาลักษณะเนี่ยนะฮะเห็นไหมอันนี้ไฟเข้า220นะครับ พอเสียบไฟฟ้าปั๊บเขาก็จะออกมาเลย3โวลต์ไปเผาหัวหลอดอีกเส้นหนึ่งก็จะออก 2,000 โวลต์นะครับ AC นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็ออกมาได้แค่3ชุดประมาณนั้นนะครับ บางคนก็จะงงเว้ยมันมายังไงมาต่อยังไงวัดได้นะครับไอตัวนี้ก็สามารถจะ สองขั้วเนี่ยเอาไปใส่หลอดไฟอะไรก็ได้ครับหลอดไฟ3โวลต์อะไรก็สามารถใช้ได้นะบางคนขี้เกียจทำก็ เอาตัวนี้ไปต่อใช้งานได้นะครับ <laughs> ภาพวงจร Rectify ก็ไปชาร์จแบตเตอรี่ก้อนเดียวได้นะครับ3โวลต์นะครับใส่คอนเดนเซอร์เข้าไปใส่อะไรเข้าไปก็อาจจะมา 3.74 โวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับก็ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็แปลงขึ้นไปก็เป็น A เป็น DC ก็อยู่ประมาณออกขาออกเขาน่าจะอยู่ประมาณ4,000 โวลต์นะครับประมาณนั้นใช้ความถี่อยู่ที่ประมาณ 2.4 นะผมจำไม่ได้นะ 2.4 จิกะเฮิรตซ์หรือเปล่าไม่รู้นะที่ไอหัวไมโครเวฟพวกนี้นะหัวแมกนีโตเนี่ยเขาทำงานนะครับ <coughs> หัวแมกนีตอน หัวแมกนีตอนก็ทำงานนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าหม้อแปลงตัวเนี้ยไฟมันออกขนาดไหน แล้วก็ มันแรงขนาดไหนนะครับไอ้ 2,000 โวลต์นี่ออกยังไงตรงไหนที่ควรอันตรายนะครับตรงนี้นะครับจุดนี้กับตัวถังนี้มือไปจับตรงนี้ไม่ได้นะครับดูดนะครับตัวนี้ดูดนะครับ ไฟสูงนะครับตัวนี้นะครับแต่คู่นี้จับได้นะครับข้างล่างก็ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วอย่าไปจับดีกว่านะครับใช้มิเตอร์คือการจะวัดอะไรต้องรู้นะครับว่าขดลวดตัวไหนทำงานยังไงนะครับเขาผ่านมายังไงออกแบบไปยังไงจริงๆวัดดูก็รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดสายตัวนี้ออกก่อนนะผมจะแงะตัวนี้ออกก่อนแงะไอ้เจ้าที่หมุดนี้ออกไปก่อนเพราะหม้อแปลงตัวนี้เขาไม่ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่ ผมก็จัดการแงะมาแล้วนะ แงะมาแล้ว เดี๋ยวต้องขูดก่อนนะครับ ขูดแล้วก็เอามิเตอร์จับดู ว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นทองแดงเคลือบฉนวนนะครับ เคลือบแลกเกอร์นะครับเขาก็จะ เป็นทองแดงเคลือบแลกเกอร์อยู่นะครับถ้าเราไม่ขูดมันจะวัดไม่ถึง นะครับนี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมมิเตอร์จับดูนะครับว่า เขาจะได้กี่โอห์มชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับที่ว่า 2,000 โวลต์นะครับ ตั้งคูณหนึ่งเลยน่าจะไม่ขึ้นหรือมั้งตัวนี้นะครับ มองไม่เห็นอีกอ่ะ มิเตอร์จับดูนะครับ นี่นะครับจับขั้วนี้นะ กับขั้วนี้ ดูโอห์มสูงมากเลยนะครับเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับแทบจะไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวผมตั้งคูณ100แล้วกันนะคูณ100นะครับเดี๋ยว zero โอห์มก่อน นี่ครับคูณ100นะ ตัวนี้คูณ100อยู่นะครับ มิเตอร์มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจับให้ดูนะว่าเส้นนี้ว่าชุด primary เขา secondary ตัวนี้ขึ้นกี่โอห์มนะครับ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมคูณ100นะครับ นี่คูณ100ขึ้นมา2ก็เท่ากับ200โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่200โอห์มนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย200โอห์มนะครับ คูณด้วย10 200โอห์มนะครับ200โอห์ม ประมาณ250โอห์มประมาณนี้ครับ ค่าความต้านทานประมาณ250โอห์มนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ตั้งคูณ10นะครับคูณ10คูณ10ขึ้นมา200ขึ้นมา20นะครับขึ้นมา20 20ประมาณ25ก็250โอห์มประมาณนั้นนะครับก็ประมาณ250โอห์มเดี๋ยวผมลองใช้ดิจิตอลมิเตอร์วัดดูสินะว่ากี่โอห์มนะครับ มิเตอร์เข็มบางทีมันก็อย่างว่านะ <laughs> เพื่อนจะมองไม่เห็นอีก ตั้ง600เลยแล้วกันนะครับ มาตร600นะ ดูจะขึ้นเท่าไหร่ นะครับ นะฮะ230โอห์มนะครับเห็นไหม บอกแล้วมิเตอร์กับเข็มนี่มันจะเข็มมิเตอร์ดิจิตอลมันจะชัดกว่านะเนี่ยประมาณ230โอห์มนะครับ ขดลวดขดใหญ่นี่นะครับขดนี้นะครับ ขดนี้อยู่ที่230โอห์ม นี่นะครับชุดนี้230โอห์มนะครับ230โอห์มนะครับประมาณนั้นแล้วก็ไอ้ขดนี้ล่ะ ขดเล็กนี่นะครับนี่ที่ผมตัดออกไปแล้ว นี่นะครับ ดูที่ว่ามันจะได้กี่โอห์ม ตัวนี้น่าจะขึ้น0โอห์มเลยนะครับ ไม่โดนอีกอ่ะ นี่นะครับ นี่ฮะ 0.5 แต่ว่าไม่รู้อะครับเดี๋ยวตั้งคูณ1แล้วกันนะ 0.5 ประมาณ 0.5 นี่ครับ จริงๆแล้วอาจจะอยู่ที่0โอห์มด้วยซ้ำไปครับเพราะมิเตอร์มันแตะกันมันก็อยู่ประมาณนี้ครับมันอยู่ที่ขึ้นที่สายด้วยเดี๋ยวผมแตะกันเองนะดูนะ เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้ฮะเห็นไหม แสดงว่ามิเตอร์มันรอบมันน้อยครับรอบมันต่ำอาจจะ0โอห์มด้วยซ้ำไปไม่มีความต้านทานนะครับเพราะว่ามันต่ำมากตัวนี้นะครับ ต่ำมากวนอยู่ไม่กี่รอบเองนะประมาณนั้นส่วนชุด primary นะครับ primary ก็น่าจะอยู่ประมาณ รู้สึกว่าจะประมาณ 3.3 โอห์ม ต่ำมากเลยฮะเห็นไหมครับ3โอห์มเองนะครับชุด primary มันชุด primary 3โอห์มนะฮะ ต่ำมันทำให้กินกระแสสูงนะครับประมาณนั้นนะกินกระแสสูง นะครับ รอบขดลวดเส้นใหญ่นะครับรอบน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับก็อยู่ประมาณนี้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ3โอห์มเองนะครับ3โอห์มเองนะครับตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 0.2 0.1 โอห์มอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปชุดนี้นะครับชุดขับหัวเนี่ยได้3โวลต์นะครับไฟประมาณ3โวลต์ชุดนี้ก็จับได้นะครับไม่อันตรายแต่ที่ระวังก็คือชุดนี้เท่านั้นเองครับชุดนี้กับชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไฟก่อนนะ หาสายไฟสักเส้นหนึ่งก่อนมาต่อ เดี๋ยวเอาสายไฟมาเชื่อมตรงนี้ก่อนนะครับ เชื่อมชุด secondary ตัวนี้นะชุด1,000 โวลต์นะครับเรามาจี้ตัวนี้ดูว่ามันจะออกเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนดูนะครับว่า จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อ ไอ้สายไฟไฮโวลต์นะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับผมก็แกะมาแล้วนี่แกะจากตรงนี้นะครับที่มันลงกาวอยู่ตรงนี้แกะออกมาแล้วมาต่อสายไฟนี่นะครับ แล้วผมก็ ไม่ได้พันนะครับเอากาวหยอดไว้เฉยๆนะครับไม่ให้มันไปแตะกันไม่ให้มันหลุดนะยังไม่ได้เชื่อมนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับสายไฟเส้นนี้ก็วนมานี่เลยนะครับวนมานี่เลย วนออกมานี่เส้นสีเขียวนี่นะครับวนออกมานี่ นี่อีกเส้นหนึ่งนะอีกขั้วหนึ่งของเขานี่นะครับ เนี่ย ชุดนี้นะครับออกมานี่นะครับเนี่ยมาเข้าขั้วตรงนี้เห็นไหมเห็นขั้วนี้ไหมครับเนี่ยนี่ ขั้วนี้นะครับ ที่มันออก 2,000 โวลต์เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ 2,000 โวลต์ ออกมาชุดนี้กับชุดนี้ตัวถังนี่นะครับที่มันลงตัวถังลงกาวนั่นลงกาวคราวนั้นผมแยกจากกาวไปแล้วนะครับตัวนี้เลยเห็นไหมครับ แยกออกมาแล้วนะครับออกมาเป็น2เส้นแล้วแต่ไฟ2เส้น คราวนี้จะลองว่าไฟมันแรงแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ 2,000 โวลต์นะครับ 2,000 โวลต์นะครับออกมานี่เนี่ยผมก็มีสายไฟใหญ่ๆลอยนี่นะครับดูที่ว่าเขาจะ ไฟจะลุกไหมนะครับ ไฟจะแรงแค่ไหน 2,000 โวลต์ส่วนในชุดนี้3โวลต์เนี่ยนะครับ3โวลต์ไปเลี้ยงไส้หลอดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับลองวัดให้ดู นะครับแต่ชุดนี้ผมไม่วัดนะครับเพราะมิเตอร์ผมไม่มี <laughs> มิเตอร์มีแค่เท่าไหร่เนี่ย700โวลต์นะครับเนี่ย700โวลต์นี่ครับมิเตอร์ตัวนี้แค่ได้แค่700โวลต์ สูงสุดนะครับ AC เท่านั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ เอาสายไฟนะสายไฟ AC เนี่ยนะครับสายไฟ AC เนี่ยตัวนี้นะครับเอาไปหนีบนี่นะครับอันนี้ไฟฟ้าเข้านะครับ AC เข้าเราก็จะหนีบนี่สองขั้วนี้ นะครับ ไอ้ขั้วนี้3โวลต์เนี่ย3โวลต์ไม่เกี่ยวนะครับนี่ขั้วนี้3โวลต์แล้วไม่เกี่ยว นะครับนี่3โวลต์นี่เอาไปพันไว้แค่นี้เองนะครับ 2-3 รอบเองนะครับตัวนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ กระแสได้อยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมป้อนไฟ220เข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับป้อนเข้าไปแล้ว นะแต่ว่ายังไม่ปล่อยไฟนะยังไม่ปล่อยไฟ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับนี่ปลั๊ก220อยู่นี่นะครับจะเสียบปลั๊กเข้าไป มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอากล้องวางก่อน นี่นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเอาปลั๊กนี้ไปเสียบไฟ 220 นะครับ เข้าหม้อแปลงไมโครเวฟนะครับ ก็กด primary นะครับกด primary นี่ไฟ AC 220 โวลต์เข้านะครับ ปกติของหม้อแปลงไมโครเวฟนะครับ ชุดนี้เป็นไฟ 3 โวลต์นะครับ ชุดบางคนมองว่าไอ้ชุดนี้ 3 โวลต์มายังไงประมาณนั้นนะครับ ก็พันอยู่ตรงประมาณ 3-4 รอบประมาณนั้นเองนะครับ พันอยู่ตรงนั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมากมาย ออกมาตรงนี้นะครับไอ้ขั้วตรงนี้เป็นจุดต้อยร้อนนะครับมือจับได้นะครับขั้วนี้ไม่อันตรายนะครับ แต่ว่าที่อันตรายก็คือขั้วนี้นะครับขั้วนี้ นี่เส้นนี้ที่ผมทำเอาเส้นเขียวต่อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ไฟจะตรงนี้ออกเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์นะ เนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ แรงแค่ไหนเนี่ยไฟ 2,000 กว่าโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แรงมากนะครับ ตัวนี้ นะครับบางคนไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ ว่าโอ๊ยทำไมไฟตรงนี้มันแรงนะครับคราวนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาทำเครื่องไมโครเวฟเนี่ยถ้ามือไปจับขณะที่เสียบปลั๊กอยู่บางคนเฮ้ยไฟแค่นี้วัดมันมิเตอร์ไม่ได้ไอ้ตัวนี้มิเตอร์วัดไม่ได้นะครับเพราะมิเตอร์มีแค่700โวลต์800โวลต์มิเตอร์ต้องผ่าน R เพราะประมาณ10 เมก20 เมกอะไรประมาณนั้นแหละก็ยังพอไหวอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องวัดวัดว่าขาดไม่ขาดก็พอแล้วไฟออกไม่ออกแล้วก็ลองจี้ดูก็ได้นะครับ ถ้าอยากลองดูนะครับ ผมก็เอาใหญ่ๆนะไม่กล้าเยอะจัด <laughs> ทำให้หม้อแปลงมันจะร้อนได้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ เนี่ยดู นะครับเนี่ยฟัดเลยครับ ดูความแรงมันแค่ไหนดูนะครับเนี่ย นี่ครับหม้อแปลงแรงมากนะครับ บอกไว้ก่อนว่าแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าจี้ปั๊บเนี่ยปื๊ดเลยนะครับ ว่าไฟ 2,000 กว่าโวลต์นะครับ 2,000 กว่าโวลต์บางคนไม่เข้าใจนะถามว่านู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ ออกก่อนแล้วลองให้ดูใหม่นะครับ ว่าตรงนี้วัดได้ไหมนี่ยางที่ผมทำไว้ละลายเลยเก็บไปครับนี่ละลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดออกก่อนนะ นี่นะครับ เห็นไหมสายด้วนไปเลยนะครับ สายด้วนไปเลย ไฟแรงนะครับ ตัวนี้ไฟแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ แรงนะครับไมโครเวฟตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้มันอยู่ที่ 7,000 วัตต์นะครับเนี่ย มันจะบอกเลยนะครับเนี่ย GL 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 GAL เนี่ยนะครับ 700E เนี่ยมันหมายความว่า 7,000 วัตต์มาเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนขั้วนี้นะครับขั้วนี้ เดี๋ยวผมปลดนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวผมดึงปลั๊กออกก่อน ตอนนี้เราจะมาดูขั้วนี้นะครับขั้วนี้นะว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะมี3โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เปิดไฟนะครับ เนี่ย เสียงก็จะฮืมเลยนะครับ เป็นไฟ AC นะครับ AC เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่6โวลต์แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ให้ดูนะมันวัดยากนะครับตัดเลยนะครับเพราะไม่ได้ใช้แล้ว นี่นะครับตัดออกไปเลยขั้วนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ จะได้มี2ขั้วเห็นชัดเพราะเป็นขั้วเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะปอกตัวนี้ก่อนนะ ไฟตัวนี้ประมาณ3โวลต์นะครับ สายเส้นนี้เขาวนอยู่ตรงนี้นะประมาณ3รอบ4รอบประมาณนั้นนะครับ นี่เห็นสายต้องเห็นสายไฟแล้วนะครับ เห็นลวดแล้วนะครับลวด นี่เห็นไหมครับ เส้นนี้ผมก็จะแกะก็ได้นะไม่ตัดแล้วแกะเอา ชุดนี้บางคนบอกว่าชุดนี้ต้องมีนะครับวัดไฟถ้าไม่มีนี่ก็หม้อแปลงเสียนะครับหม้อแปลงก็เสีย ต้องมีไฟนะครับตัวนี้วัดไฟก็จะมีประมาณ3โวลต์ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ยออกมาแล้วนะครับนี่ออกมาแล้วชุดนี้นะครับแต่ไอชุดนี้อย่าไปจับนะครับ1,000 โวลต์ 2,000 โวลต์นะครับ แยกกันนะครับทั้งหมดมี3ชุด primary secondary 2ชุดนะครับ นี่นะครับ ดูกัน ทำไมมิเตอร์มันปิดแบตหมดหรือเปล่า นี่นะครับ ตั้งสเกล6โวลต์เลย เปิดไฟนะครับนี่ ลองทำแล้วนะครับนี่ดูได้กี่โวลต์นะครับประมาณ 3-4 โวลต์ประมาณนี้นะครับ เนี่ย 3.8 เห็นไหมฮะประมาณ 3.8 โวลต์นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 3.8 โวลต์นะครับ ชุดนี้จับได้นะครับชุดนี้จับได้เลยนะครับเนี่ย จับได้เลยเขี่ยได้เลยนะครับเนี่ย ชุดนี้ไฟแค่3โวลต์แต่กระแสก็ได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป๊ะๆอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมหลอดไฟก็ได้นะครับหลอดไฟต่อก็ติดนะครับเส้นนี้นะครับถ้าหลอดไฟไม่ออกเนี่ยแสดงว่า เขามีปัญหานะครับต้องดูด้วยนะครับ แต่ว่าเส้นที่อันนู้นอันตรายนะครับเส้นนี้ไม่เป็นไรนะครับจับได้นะครับนี่มือจับได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ไฟอยู่ประมาณนี้3โวลต์นะครับแค่นี้เองนะครับแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอ่ะตัวนี้ไว้สำหรับจุดเผา หัวนะครับเผาหัว <laughs> เผาไส้หลอดแมกนีตอนนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับลองได้เลยนะครับลองได้นะครับเส้นที่น่ากลัวคือเส้นนี้นะครับ2เส้นนี้เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ไอไฟ220เนี่ยกด primary นี่ไม่ได้นะครับเนี่ย จับเคลียร์กันได้เลยนะครับบางคนกลัวไม่น่ากลัวแล้วครับตัวนี้ เนี่ย นะครับเนี่ยจี้ได้ด้วยนะจี้ก็จะร้อนนิดนึงเพราะว่ากระแสเขาสูงอยู่นะครับเนี่ยออกมา3โวลต์ถ้าอยากได้โวลต์เยอะก็ไปพันเพิ่มเอาก็ได้นะครับ <laughs> ตัดคุดนี้ออกไปประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปทำมาดูนะครับวันนี้ก็เอาความรู้ด้าน หม้อแปลงไปนะครับ เพื่อนขอมาก็จัดไปให้นะประมาณนั้น นะครับ นี่ขด primary นะครับ ตัวนี้ขด primary อันนี้ secondary 1ชุดนะครับเนี่ยแกะดูได้เลยนะคนละชุดกันนะครับขดลวดนี่พันอยู่ประมาณ 3-4 รอบประมาณนั้นนะครับ ก็จะได้ออกมาไปประมาณ3โวลต์รอบละโวลต์ประมาณนั้นนะครับ รอบละโวลต์แต่อันนี้เยอะนะครับ อันนี้ต้อง 2-3 พันรอบแล้วมั้งประมาณนั้นนะครับโอห์มสูงมากเลยนะครับโอห์มสูงมาก อ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ ก็บางคนนี่ไม่เข้าใจ เอ๊หม้อแปลงวัดยังไงอะไรยังไงนะครับ ถ้าไฟออกตามนี้นะ แล้วก็มันจะมี capacitor อยู่แล้วก็ไดโอดอยู่นะครับไดโอดความถี่สูงนะครับมิเตอร์วัดก็ต้องดูด้วยนะต้องตั้งประมาณ 10K นะครับ 10K ขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่เหมือนไดโอดธรรมดาทั่วๆไปไม่ใช่นะครับ เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ capacitor ก็อยู่ประมาณ 2,000 โวลต์เพราะว่าพวกนี้ต้องเอาไปแปลงเป็น DC อีกทีนะครับไปแปลงเป็น DC อีกทีนึงวงจรก็ไม่มีอะไรมากมาย ตามวงจรพวกนี้เขาจะ ลักษณะการออกแบบวงจรนั้นก็ไม่ยากมากมายนะครับ อยู่ที่หัว ไมโครเวฟเท่านั้นเองนะครับ magnetron เขานะครับ ว่าการออกแบบมาเขาจะให้ทำให้อาหารสุกนี้ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะความถี่เท่าไหร่อะไรประมาณนั้น ความถี่ที่ผมคร่าวๆมา มันอยู่ที่ประมาณ3.45 นะ รู้สึกว่า2นะจำผิดไป 2.45 จิกะเฮิรตซ์นะเป็นจิกะเฮิรตซ์นะความถี่สูงมากๆนะจิกะเฮิรตซ์นะครับไม่ใช่เมกะเฮิรตซ์นะครับ <laughs> จิกะเฮิรตซ์นี่สูงนะครับ ก็มันเป็นกิโลเฮิรตซ์เป็นเมกะเฮิรตซ์เป็นจิกะเฮิรตซ์นะครับจิกะเฮิรตซ์นี่สูงมากๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ใช้ความถี่เป็นตัว ทำให้อาหารสุกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เขาเรียกว่าความถี่เวฟ <laughs> นะครับไม่อยากพูดมากเดี๋ยวผิด <laughs> พูดไปพูดมาผิดได้นะครับ เราเอาเฉพาะที่เรารู้นะครับ มีความรู้ก็เอาไป ไม่รู้ก็ไม่เอาไปไม่ให้นะครับ รู้มั่วๆไม่เอานะครับ <laughs> มันต้องลองครับผมเป็นคนชอบลองนะประมาณนั้นนะพวกนี้มันก็ ส่วนใหญ่ที่เสียไปบ่อยนะครับ ก็ไดโอดไม่ค่อยเสียไดโอดความถี่สูงก็จะเสียยากอ่ะก็มีเหมือนกันในที่เสียก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก cap อะครับ cap ก็คือหรือว่า capacitor อะไรค่าความจุเขานิดเดียวเองนะประมาณ1ไมโครมันแห้งมันก็จบเลยนะครับประมาณ1ไมโคร 0.8 0.9 1.2 2.2 อะไรประมาณไม่ถึง2แล้วครับประมาณ1กว่าประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเตาเขาจะกี่ลิตรอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ก็ต้องดูกันนะครับ ก็พวกนี้เขาใช้ตัว C พวกนี้พอใช้หนักๆความถี่สูงด้วยแล้วก็จะเสียเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ร้อนนะครับ หรือว่ามัน ใช้เสียบไปแล้วไม่ทำงานไม่ร้อนนิ่งมันก็ต้องดูนะครับส่วนใหญ่ก็วัดดูนะครับใช้มิเตอร์วัดดูก็ได้นะครับ ค่าไมโครมันลด มากๆ มันก็ทำให้ความร้อนไม่ได้อะไรประมาณนั้นความถี่ไม่ถึงอะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็ลองวัดดูมีกี่อย่างนะครับ ถ้าไฟเข้า 220 เข้าไปที่ไอ้หม้อแปลงตัวนี้นะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังไงออกมาที่หัวนะครับ ไม่มีอะไรเลยวงจรอื่นแค่เป็นวงจรประกอบเฉยๆนะครับ ประกอบการตัดต่อการอะไรพวกนี้เองครับ หลักจริงๆแล้วมีแค่นี้นะครับ กับพวกจานพวกอะไรก็คนละเรื่องกันจานไม่หมุนอาหารมันก็สุกนะครับไอ้ที่เขาหมุนนะก็หมุนให้มันรอบนะมันจะได้รังสีหรือว่าไอ้ผู้ใช้รังสี <laughs> คลื่นเวฟมันจะได้ไปทั่วอะไรประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าอันนี้คือการทำงานของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็ มีความรู้ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องดูไม่กี่อย่างนะครับ ก็หลักๆก็แค่ส่วนใหญ่ก็ที่เจอว่าคอนเดนเซอร์เสียอะไรพวกนี้ช็อตลงกาว หัวช็อตลงกาวช็อตลงกาวตรงหัวไมโครเวฟมันจะมีสองแง่งนะหัวเผานะครับบางทีก็จะช็อตลงกาวบ้างก็ทำให้ ทำงานไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับ วัดด้วยนะครับ หัวกับกาวต้องไม่ถึงกันนะครับ หลายๆอย่างนะอะไรทำงานยังไงเราก็ศึกษาดูครับอ่ะวันนี้ก็เอาความรู้ไปนะครับนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถเพื่อนคงไม่ว่ากันนะครับ นะครับก็พอดีเขาขอมาก็เลยจัดไปเขาให้มาแล้วก็มาทำให้ดูนะครับ จะได้ไม่ไปผิดทางกันนะครับ ไปวัดกันดูว่ายังไงนะครับอันไหนไฟตัวไหนตัวไหนก็ต้องรู้กันนะครับ เอาความรู้ไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ